สงกรานต์ในไทยเนี่ยแหละ ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นรายการตัวแทน มรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติโดยยูเนสโกแล้วนะครับ ล่าสุดนี้ยิ่งเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับ เมื่อหนังสือพิมพ์ Time of India ซึ่งเป็นสื่อรายใหญ่ของอินเดียนี่นะฮะ เผยแพร่บทความเทศกาลวัฒนธรรมทั่วโลกที่ควรค่าแก่การไปเยือนทางเว็บไซต์ ยกย่อง เก้า เทศกาลในประเทศต่างๆนะครับที่มอบประสบการณ์พิเศษให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถเข้าถึงเชื่อมต่อ แล้วก็สร้างความเข้าใจระหว่างผู้คนจากต่างวัฒนธรรมทั่วทุกมุมโลกให้สามารถเข้าถึงวัฒนธรรมได้นะฮะ คุณเสริมศักดิ์ยังบอกต่ออีกนะครับ ในบทความของ Time of India เนี่ยได้ยกให้สงกรานต์ในไทย ซึ่งเป็นเทศกาลปีใหม่แบบดั้งเดิมของคนไทยเนี่ยเป็นเทศกาลแห่งความสนุกสนาน ผู้คนเล่นสาดน้ำกัน สังสรรค์กันในทุกท้องถิ่นทั่วประเทศ ยกย่องให้เป็นเทศกาลระดับโลกที่ควรค่าแก่การตีตั๋วเครื่องบิน เพื่อเข้าร่วมเป็นสักขีพยานสักครั้งในชีวิตนะครับ